ได้แล้วเนี่ย เป็นบริสุทธิ์เจ้านะเจ้า ตัวเนี้ย สวัสดีเจ้า หญิงหนึ่งในตองอูเจ้า สวัสดีหลังปิดฝายนะเจ้าเนาะ ช่วงหน้าหนาวหญิงหนึ่งก็จะปามาลุ้นหลังฝายเหมือนเดิมเจ้า วันนี้หญิงหนึ่งมาเป็นวันแรกเนาะ หลังจากห่างหายมาเมินเจ้านี่ หมายนี่ กลับมาประจำการหมายเดิมที่เดิมนะเจ้าเนาะ วันนี้คึกคักเจ้า มีหลายคนเปิ้นมาตกจ๋ำเนาะ ทางบ้านเปิ้นมาหลายอยู่เจ้า กำลังหาทำเลกัน ป๋าก็มีออกอยู่เจ้านี่ ป๋าสร้อยมีอยู่เนาะ หญิงหนึ่งลองยกผ่อละ โอเคเจ้า บ่อู้เยอะ มาลุ้นด้วยกันเจ้า กับบรรยากาศหลังฝายเนาะเจ้าเนาะ ไปเจ้านี่ ป๋าสร้อยเจ้า โอ้ย มันได้สองฝูงละ นี่น้อยหน่อยเจ้านี่ ตะกี้นี่ฝูงใหญ่เจ้า มัน เดี๋ยวเช็คมุมกล้องผ่อก่อนนะเจ้าเนาะ โอ้โห ตังลุ่มมันก็โฮอย่างกันเจ้านี่ <laughs> โฮป๋าใหญ่อะ เจ้า เป็นป๋าสร้อยน้อยเจ้านี่ ป๋ามน ป๋าสร้อยหัวแข็ง สี่ตัว มัน ล้วนต่อเจ้า มานี่ โอ้ย มีอยู่ มีอยู่ มีตัว มันปลาซิว วันแรก มันๆ เด้อ มีห้าตัว เป็นปลาซิวเจ้านี่ ยอหญิงก็ชำรุดขนาดนักอยู่นี่ <laughs> อุดอัน ตอนยกตรงหมายไอ้ใต้สะพานเนาะ ยังมีเหล็กเส้นที่ท้องเจ้า จำยังมีปุดขนาดนัก ยกตัวซ่อมตัวเจ้านี่ เอ็นจำเอ็นทีบ่มีแล้วเนาะ มีแต่ป๋าห่าง ไม่จำเป็นต้องใช้ไปก่อนเจ้านี่ โอ้ ปุ่งไม่ก่อน ป๋าจ๋ำขยับเจ้า ออกไปเหีย ตัวสามตัวน้อย ปลาซิวเจ้านี่ ปลาสร้อยออกไปเหียเจ้า กาบ่มาเมินเนาะ หื้อม่วนหื้อหมานตี้ของกา มายากเจ้า ปลาซิวกับป๋าสะไตน้อย สามตัว เปล่า ปลาสุก อาจจะกระเบี้ยวนั่งไงจน ทีนึงตัดบะเต่ากันเจ้า <laughs> บะตันแก้ไขแล้วฝั่งมาใจก่อนเนาะ ขาอ่อนในเจ้าต้องตัดออกหน่อยทีนึงเอาขาเก้าซอกเจ้านี่มาตัดเนี่ยให้มันเหลือ7 ศอกเนาะ ก็ก่อยเล็มตัดกำหน่อยกำหน่อยเจ้า นี่เฮามาหู้แล้วมันบ่ค่อยเวิร์กเขาก็ไปตัดเพิ่มหน่อยเจ้า นี่ใช้ไว้ยาวไปหน่อยเนาะ ขาออกก็ได้ง่าย โอ้ยไปแล้วหนึ่งเหลืออยู่ หนึ่ง สองตัวต้องไปซื้อ โอ้ยไปแล้วหนึ่งเหลือไหม เหลือ โอ้สองตัว ก็ ค่อยแน่นอนให้เขาใจอยู่ ทีนึงเอาอาหารทวงก้นกำนี่ไปเนาะ นี่ปลาเนื้อนวลนี่ดีเจ้ามันบ่โดด ปลานี่เนาะนี่หนูให้ดูเจ้า มันไม่โดด สร้อยเนื้อนวลบ้านอยู่ในห้องปลาเนื้อนวลนี่เนาะ ปลาปัญญามันก็ได้อยู่เจ้าตัวใหญ่อย่างนั้น เป็นฝูงเลย ทีนึงได้ปลานิลตัวเจ้าเมื่อกี้ ตอนยังไม่ได้ถ่ายทำตัวเนาะ ได้ปลานิลหนึ่งตัว ซิวเจ้านี่ โอ้โอ้โอ้จ้ะ เนี่ยมันเหลือตั้งตัว ได้แล้วเนี่ยฝูงมันก็เจ้าเลยเจ้าตัวเนี้ย มัน ว่าจะไม่ได้เก็บให้ดูซะแล้วแต่เจ้าเข้ายาจะนี่ ใส่หน่อยเจ้า10 กว่าตัวเจ้านี่ ตัว ก็มาเป็นปลาสร้อยมนเจ้าเนาะ ปลาสร้อยหัวแข็ง หายแก๊บเหนือแล้วเจ้านี่ มันมาเป็นเสือเนาะ โอ้ปีปีป้าป้าเป็นปีกกันหมดแล้วเจ้านี่เหลือแต่หญิงหนึ่งเนาะ ยองอยู่นี่เหมือนเดิม ปลาเริ่มคาดช่วงหาย ช่วงไปเนาะ ก็จะไปรุ่นตังน้ำบงเหมือนเจ้า หญิงหนึ่งก็สุ่มยกมือทีเดียว ก่อยดักเขาเนี่ยเนาะ ลงมาแล้วเจ้า พี่ได้3 ตัว อุ้ยปลาจอน ได้ตัวที่3เจ้านี่ปลาจอน และอีกหนึ่งมาใหม่นี่อีกหนึ่งอยากได้ปลาจอนเจ้านี่ แต่มันบอกค่อยมีตัวใดเนาะมันเมื่อนจะเข้าหัวเสือเจ้า ปลาจอนหรือปลาลากกล้วย เจ้า มัน โอ้ยเกือบไม่ได้ เกือบไม่ได้ ใหญ่เลยใช่ไหม ถ้าใส่นี่โอเคเลยเจ้า จะได้มันมาเป็นฝูงเนาะ มันมาป่าเริ่มไม่ค่อยเข้ามาแต่ได้เจ้า หายเป็นพักๆเนาะ มันเก็บบรรยากาศให้พอแค่นี้ก่อนเจ้า จับ เอากล้องจับไว้เวลายกมันตึ้งเข้าจนนี่ เหมือนจะจับเป็นฝูงเนี่ยเตือเนาะ ปลาก็พอมีแต่มันน้อยเจ้า เนื่องจาก ตอนแห้งนี่เป็นไก่จี้ขนาดนักเหมือนกันนะเจ้านี่ ปลาไม่ค่อยมีตัวใดเนาะ แค่เจ้าได้หนึ่งเก็บบรรยากาศที่พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าได้มาใหม่จะถ่ายทำให้ดูใหม่นะเจ้าเนอะ โอ้โหเจ้าดูฝูงนี่ อีมันปิดคลิปเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้ยมันเหมือนจะมันเข้าเป็นฝูงนะเจ้านี่โอ้ หน่วยมาก เนี่ยเนาะ มันเหมือนเจ้ามันยังมาเข้าเป็นฝูงนี่เตือ เดี๋ยวถ่ายพร้อมสักน้อยเจ้านี่ เจ้าฝูงใหญ่ปลาใหญ่มากหน่อยตัวใหญ่มากหน่อย โอเคเลยถ้าได้ฝูงนี่นะ นั่น โอ้ยปลาโจร นี่แหละที่อยากได้ มันมา ปลาจอนเจ้าเดี๋ยวไปให้พอ ตัวใหญ่มากหน่อย อันนี้แหละที่หนูอยากได้ แต่มันมีบอกไฟเยอะนะเจ้าเนาะนี่เจ้าตัวใหญ่หน่อย เมื่อเนี่ยจะเข้าตัวเจ้านี่ โอ้หลายตัวเยอะเจ้าปลานวล เหมือน กา ตอนนี้มันมีแหมีอะไรอย่างขวางแล้วเนาะ เลยปลาก็เลยเข้าอยู่เจ้า มันมีแหมีอย่างอีปลาตึ้งเข้าเจ้านี่ เนาะ ตัวใหญ่เจ้าปลาแน่นอน ไปตรงจำเจ้านี่ ได้อยู่ ข้างฝากระจก ไอ้ กระจกเจ้า นะ โอ้ยเกือบไม่ได้ ใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ใหญ่สุด เดี๋ยวเนอะ เจ้า เอามาซ่อนสักฝูงหนึ่งก็ติดคลิปแล้วเจ้านี่ โอ้ย มีสักช็อตสักฝูงนึงก็จะติดแล้วเจ้า ตัว ยกส่งท้ายอีกหนึ่งทีนะเจ้าเนาะ เลยขอตั้งหน้าตั้งตาเซาะป๋าขายก่อนเจ้า เนาะ นี่มาไก๋เจ้านี่ <laughs> มาไก๋ตั้งหน้าตั้งตาเซาะป๋าขายก่อน ค่าใช้จ่ายเยอะเจ้าวันนี้ เจ้า เดี๋ยวยกส่งท้ายอีกหนึ่งทีนะเจ้าเนาะ ส่งท้ายนะเจ้าเนาะ ไม่โดดอ่ะ หนึ่งตัวเหมือนเดิม โอเคเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปกับหญิงหนึ่งเจ้า ขออนุญาตตั้งหน้าตั้งตาเซาะป๋าก่อนเนาะ มาไก๋เจ้านี่ ลงทุนเยอะวันนี้ ทั้งค่าน้ำมันและค่ากินเนาะ ตั้งหน้าตั้งตาเซาะป๋าก่อนเจ้า